สวัสดีค่ะ วันนี้ต่ายมาอัปเดตนะคะ เนี่ยค่ะ การเปลี่ยนแปลงของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ได้ทำนะคะ ตอนนี้ระยะเวลาผ่านไปเพิ่งจะสองวันนะคะทุกคน ขวดฝั่งทางซ้ายสุดนะคะเนี่ยค่ะ ขวดนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะคะ ส่วนขวดที่สองนะคะ ไปจนถึงขวดสุดท้ายก็มีการเปลี่ยนแปลงสีเริ่มเข้มขึ้นนะคะ โดยเฉพาะขวดที่สองเนี่ยสีจะเด่นชัดที่สุดเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูเล็กๆน้อยๆนะคะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ต่ายได้ทำเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนนะคะ ระยะเวลาผ่านไปสองวันค่ะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้ต่ายก็มาอัปเดตจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อคืนนะฝนตกนะคะ ทุกคนก็เลยทำให้น้ำกระเด็นนะคะ ขวดก็เลยจะดูเปื้อนๆนิดนึงนะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทุกขวดของต่ายตอนนี้นะคะ เป็นสีเขียวค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นสีแบบอย่างนี้เนาะ ตอนแรกยังออกแดงนะคะ ยังออกน้ำตาลนะคะ พอระยะเวลาผ่านไปนะ ตอนนี้ก็คือผ่านมาเป็นระยะเวลาสองสัปดาห์แล้วนะคะ ทุกคน สีเขามีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เดี๋ยวต่ายจะเขย่าทุกขวดเลย ออกเป็นสีเขียวนะ เนี่ยค่ะ เขียวอ่อนแบบนี้เลย อ่า เดี๋ยวต่ายให้ดูนะคะ ขวดนี้ นี่ค่ะ ที่ก้นนะคะ ไม่แน่ใจว่าทุกคนจะมองเห็นหรือเปล่าว่าที่ก้นของเขานะคะ จะมีสีแดงติดอยู่นะคะ นั่นหมายความว่าขวดนี้สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นสีแดงได้นะคะเนี่ยค่ะ แบคทีเรียนะคะ มีได้หลายสีนะ ทั้งแดง เขียว น้ำตาลนะคะ หรือม่วงนะ ก็มีได้ค่ะ เดี๋ยวต่ายขอสังเกตที่ก้นขวดก่อนนะคะ โอ้โห ตะกอนนองก้นเต็มเลยนะ ขวดนี้นะ อ่า นี่ค่ะ ทุกคน พอไต่คว่ำแบบนี้นะคะ จะเห็นเลยว่ามีสีแดง แต่ไม่มั่นใจว่าในกล้องเนี่ยจะมองเห็นไหมนะคะ อ่า แต่ขอวางไว้นิ่งๆนะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่บริเวณนี้ อ่า นี่ค่ะ จะเห็นเลยว่ามีสีแดง สีน้ำตาลนะคะ ติดอยู่ นั่นหมายความว่าขวดนี้ก็อาจจะกลายเป็นสีแดงได้ในอนาคตนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนสีได้ตลอดเลยนะคะ อันนี้ไม่มีสีแดงอยู่ที่ก้นนะคะ มีแต่สีเขียวเนาะ อ่ะ ขวดนี้ไม่ได้เจาะฝาแต่ก็เปิดคลายฝาเนาะขวดนี้นะคะ เจาะฝาไว้ก็สังเกตที่ก้นก่อน อ่า ไม่มีนะคะ ไม่มีสีแดง อ่านี่ค่ะ สีเขียวก็ใช้ได้นะคะทุกคนไม่ใช่ว่าสีเขียวเนี่ยจะไม่ใช่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไม่นะ สีเขียวก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ขวดนี้มีสีแดงอยู่ที่ก้นค่ะทุกคน อ่าบริเวณนี้จะเห็นได้ชัดเลยนะคะเนี่ยค่ะน้ำแดงๆน้ำตาลน้ำตาลเกาะอยู่นะแบบนี้ค่ะ บางทีตากแดดไปเรื่อยๆนะคะ หมักไปเรื่อยๆเขาอาจจะเปลี่ยนเป็นสีแดง ได้เหมือนกันค่ะ โอ้อันนี้ชัดเลยค่ะ นี่ค่ะแดงเกาะอยู่ตามก้นนะคะนี่ ชัดเลยนะคะ หมั่นมาเขย่าเรื่อยๆนะใครที่ทำนะคะ โอ้โชคดีมากเลยค่ะได้สีเขียวนะคะเพราะว่าสีเขียวเนี่ยต่ายไม่มีเลยนะตอนนี้ทำยากมากเลยนะคะ เนี่ยรอบนี้มีสีเขียวมาด้วยนะคะก็จะมีขวดนี้ที่เห็นแดงชัดเจนขวดนี้แล้วก็ขวดนี้นะคะที่มีคราบแดงๆเกาะอยู่ตามก้นนะคะ เนี่ยค่ะ อ่าชอบขวดนี้มากเลยนะคะเป็นสีเขียวสวยมากเลยนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตพัฒนาการการเปลี่ยนแปลงของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ได้ทำให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนนี่ก็ผ่านไป ยี่สิบเอ็ด วันแล้วนะคะสำหรับการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงโดยที่ต่ายใช้อาหารเลี้ยงเชื้อมาทำนะคะเนี่ยค่ะเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยยังเป็นสีเขียวเกือบทุกขวดเลยนะคะตอนนี้เนี่ยสีเขียวจะเหลือเพียงสองขวดเท่านั้นนะคะก็คือด้านขวาสุดนี้นะคะแล้วก็อีกห้าขวดที่เหลือเนี่ยเป็นสีน้ำตาลอย่างชัดเจนนะคะก็จะมีขวดนี้ค่ะ นี่นะคะที่มีสีเข้มที่สุดนะคะเป็นออกแดงอมน้ำตาลน้ำตาลอมแดงประมาณนี้นะคะทีนี้แต่ย้ายจากที่เก่ามาที่ใหม่นะคะทุกคนเพราะว่าบริเวณตรงนั้นนะคะก็ มีพวกต้นไม้อาจจะรกหน่อยนะคะแล้วก็อยู่ใกล้ถังขยะด้วยนะคะก็เลยย้ายมาให้อยู่ในบริเวณสวนให้เป็นสัดส่วนมากขึ้นนะคะเอามาวางไว้ตรงนี้ก็จะมีร่มไม้บังอยู่ด้านบนนะคะทีนี้ค่ะก็จะพาทุกคนมาดูการเปลี่ยนแปลงนะคะซึ่งผ่านไป ยี่สิบเอ็ด วันแล้วก็จะเห็นได้ชัดเลยสำหรับขวดนี้นะคะเป็นสีน้ำตาลก็จริงนะคะแต่เราก็จะเห็น เอ่อเป็นเขียวๆนะคะเกาะอยู่ตามขอบขวดค่ะนี่เดี๋ยวจะให้ดูนะคะเป็นเขียวๆแบบนี้เกาะอยู่ตามขอบขวดนะคะ แสดงว่าเขาอาจจะกลับไปเป็นสีเขียวได้นะเนี่ยค่ะ ลักษณะนี้เขียวๆนะคะเขาอาจจะกลับไปเป็นสีเขียวได้อีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน ก็ยังไม่ ยังไม่แน่นอนเนาะทีนี้ยังไม่แน่นอนแต่ก็ยังไม่นำมาใช้ค่ะก็จะวางไว้แบบนี้ก่อน แล้วก็จะรอให้สีเขาเนี่ยคงที่มากกว่านี้ด้วยค่ะทุกคน แต่สำหรับคลิปนี้นะคะ ต่ายก็จะมาอัปเดตให้ดูค่ะว่าการทำจุลินทรีย์วิธีนี้ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกัน เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะที่เอ่อใครที่สะดวกนะคะ ก็ลองทำตามดูได้เลย มือใหม่ก็ทำตามดูได้เลยนะคะ จะได้มีจุลินทรีย์ดีๆไว้ใช้รดพืชรดผัก ไว้บำรุงดิน ไว้ปรุงปุ๋ย ไว้หมักปุ๋ยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ